สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักนะคะ เขาเงียบหายไปนะ ของชาวธาตุไฟนะคะ ราศีเมษสิงห์ธนูนะ ประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกหก ค่ะ เรามาดูกันว่าเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะคะ ในตอนนี้นะ เรามาดูพลังงานของชาวธาตุไฟก่อนนะคะ Nine of Pentacles ยังไงแล้วใจชาวธาตุไฟนะ ก็ยังรู้สึกว่าผูกพันกับเขา ยังรักยังรอเขาอยู่ หกเหรียญค่ะ Eight of Pentacles ยังต้องการที่จะให้เขากลับมารีเทิร์นคืนดี ยังต้องการที่จะสานความสัมพันธ์ต่อกับเขาค่ะ ในตรงนี้ค่ะก็บอกเลยว่าด้วยพลังงานของคุณแล้วอ่ะ จะมีเกณฑ์การได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในตรงนี้ อีกในหนึ่งนะคะ เป็นไปได้ค่ะ ว่าพลังงานของชาวธาตุไฟในตอนนี้นะคะ คุณอาจจะได้พบได้เจอคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์ คนที่เข้ามาดิวขอโอกาสคบขอโอกาสคุยกับคุณค่ะ ก็เป็นไปได้เช่นกัน The Devil ค่ะ The Sun แปดไม้ค่ะ ถามว่าคนที่เขาเงียบหายไปคนคนนี้ค่ะ คุณรู้สึกรักรู้สึกผูกพันนะ เขาเป็นคนมีเสน่ห์ เขาเป็นคนค่อนข้างที่จะอยู่ใกล้ๆเรารู้สึกอบอุ่นใจค่ะ คนคนนี้เหมือนกับว่ามีแรงดึงดูด มีพลังดึงดูดคุณนะ เพราะเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามสูงนะคะ ด้วยพลังงานของเขาแล้วอ่ะ อืม ถ้าได้รักกับคนคนนี้มันจะรู้สึกผูกพัน ความรักครั้งนี้ระหว่างคุณกับเขาค่ะ เหมือนเป็นความลุ่มหลงกันนะ ในตรงนี้ค่อนข้างที่จะลึกซึ้งกินใจผูกพันแล้วยังไม่สามารถที่จะตัดเขาออกจากความสัมพันธ์ได้ ตัดเขาออกจากใจได้ค่ะ พลังงานในตรงนี้นะคะ ทั้ง The Sun ทั้งแปดไม้นะ มีพลังงานที่เขาจะกลับเข้ามารีเทิร์นคืนดี มีพลังงานที่เขาจะกลับเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในตรงนี้ยังรักยังคิดถึงอยู่ แต่เหมือนกับว่าเขารอเวลาเขารอเวลารอโอกาสรอจังหวะที่จะติดต่อกลับเข้ามาค่ะ เพราะด้วยพลังงานแล้วบอกเลยว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงค่ะ ที่จะได้ติดต่อกลับเข้ามาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะ ด้วยพลังงานตรงนี้อาจจะมีการติดต่อมาทางโซเชียล หรือว่ามีการโทรหากันค่ะ The Chariot ค่ะ Nine of Cups และเจ็ดเหรียญค่ะ ค่ะ สำหรับ The Chariot นะคะ ในตรงนี้ค่ะ เป็นไปได้ว่าคุณกับเขาละค่ะ อาจจะมีเรื่องระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะ คุณกับเขาอาจจะอยู่ไกลกัน เอ่อ แล้วยังเป็นช่วงเวลาที่ยังวุ่นๆ ยังยุ่งๆอยู่ แล้วทำให้ไม่มีเวลาได้คอนแทคกันนะคะ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ตัวคุณเองรักรอนะ คิดถึง แล้วก็ยังอยากที่จะเคลียร์ใจกับเขา ยังอยากที่จะสานสัมพันธ์ต่อกับเขาค่ะ ในตรงนี้ค่ะ ชาวธาตุไฟนะ ถ้าเขากลับเข้ามาในความสัมพันธ์มีการคุยกันอีกครั้งอะค่ะ คุณพยายามที่จะคิดทบทวนเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาที่ผ่านมาค่ะ ว่ามันยังไปกันได้อยู่ไหม ยังคงอยู่ในสถานะที่ยังสามารถจะคุยกันแบบคนรัก หรือว่าสานความสัมพันธ์กันต่อแบบคนรักไหม หรือว่าจะเป็นแค่เพื่อนกัน หรือว่าจะเป็นแค่คนที่หวังดีต่อกันนะ บางครั้งบางทีช่วงเวลาที่ห่างกันนะคะ มันก็ทำให้ชาวธาตุไฟค่ะ ได้มีเวลาทบทวนตัวเอง ได้มีเวลาทบทวนว่าเขาใช่หรือไม่ใช่สำหรับชาวธาตุไฟนะคะ ในตรงนี้ ถามว่ารักไหม ยังรัก ยังคิดถึง ยังรอ แต่ถ้าการกลับมาครั้งนี้มันก็เหมือนกับว่า มันเริ่มมีความรู้สึกหวั่น รู้สึกหวาดระแวงค่ะ รู้สึกว่ามันยังไม่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการกลับมา ถ้าเขาจะกลับมาครั้งนี้ ยังไม่สามารถที่จะเชื่อใจหรือไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ชาวธาตุไฟถึงต้องมาทบทวน แล้วก็เหมือนกับมีเขากับไม่มีเขาอันไหนสำคัญกว่ากัน อันไหนที่มีเปอร์เซ็นต์สูงมากกว่ากัน แต่ก็บอกเลยค่ะในตรงนี้นะพลังงานของชาวธาตุไฟรักรอแล้วก็มีความหวังค่ะ เพราะความสัมพันธ์นี้จะกลับมาเริ่มต้นสานความสัมพันธ์กันได้อีกครั้งหนึ่งโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่ไหมคะในตรงนี้เขา The High Priestess ค่ะ ถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงนะแปดดาบ แต่เหมือนกับในตอนเนี้ยเขายังไม่สามารถที่จะเคลียร์ตัวเองได้ ยังไม่สามารถที่จะกลับมา รีเทิร์น หรือว่ากลับมาเคลียร์ใจกับคุณค่ะ ค่ะ เขาคิดถึงเรื่องปัญหาประเด็นที่เกิดกันระหว่างคุณกับเขาอะ เหมือนกับคุณกับเขาแยกกันไป ห่างกันไป move on จากกันไปด้วยปัญหาที่มันเป็นเรื่องนิสัยส่วนตัวของคุณ นิสัยส่วนตัวของเขาที่ปรับเข้ากันไม่ได้ ในตรงนี้มองว่าจริงๆแล้วใจเขายังไม่ได้ ยังไม่ได้แบบลืมคุณอะ เขายังมีคุณอยู่ในใจ แล้วก็ยังคิดถึงอยู่ เพียงแต่ว่ามีความกลัว มีความกังวลที่ว่า เอ่อ ไม่รู้ว่าคุณกับเขายังสามารถที่จะไปต่อกันได้ไหม เพราะว่าเนื่องด้วยปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา เป็นอะไรที่คุณก็รู้ว่าต่างคนต่างไม่ชอบอะไร ต่างคนต่างต้องการอะไร แต่ไม่มีใครที่จะปรับเข้าหากันค่ะ ถ้าถามว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่ไหม เขาคิดถึงคุณค่ะ สิบเหรียญ ห้าเหรียญ Page of Pentacles นะคะ ค่ะ จริงๆแล้วนะ ในความ ในใจของเขาอะค่ะ ถามว่าเขาชอบคุณไหม เขาชอบคุณ คุณตรงสเปคตรงไทป์เขา แต่คุณกับเขาอะค่ะ มีเรื่องของ เอ่อ ทัศนคติที่ไม่ตรงกัน นิสัยที่ต้องปรับต้องจูนกัน แล้วก็เป็นเรื่องที่ขาดการดูแลเอาใจใส่กันค่ะ ในตรงนี้นะ พลังงานขึ้นมานะคะ แต่ว่าถามว่าคิดถึงไหม ยังคิดถึง ยังคิดถึงวันเวลาเก่าๆที่เคย เอ่อ คบกันที่เคยอยู่ด้วยกันในตรงนี้ค่ะ แต่ถ้าถามว่าในตอนนี้ถ้าเขาจะกลับมาเขาก็ยังไม่พร้อมนะ ด้วยพลังงานตรงนี้มันเหมือนมีความกังวลใจ มันเหมือนมีความ เหมือนนึกเขาไปนึกถึงปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ แล้วเหมือนกับเขาก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะปรับตัวได้ไหม เจ็ดเหรียญค่ะ พลังงานเดียวกับคุณนะ คือเขาก็กำลังทบทวนตัวเองอยู่ค่ะ ว่าการถ้าจะกลับมาในครั้งเนี้ย คือความสำคัญระหว่างคุณกับเขาอยู่ตรงไหน แล้วคุณสำคัญกับเขาแค่ไหน หรือในความสัมพันธ์เนี้ยเขายังต้องการคุณอีกไหม ในตรงนี้เขากำลังทบทวนตัวเองอยู่ค่ะ พลังงานของสิบไม้ เหมือนกับที่ผ่านมาค่ะ เขารู้สึกเหนื่อยกับความรักความสัมพันธ์นะ รู้สึกเหนื่อยกับการที่ต้องปรับตัวเข้าหากันกับคุณ รู้สึกว่าเขาในความคิดของเขาก็รู้สึกว่าเขาปรับมามากพอแล้วอะ แล้วเขาเหมือนกับว่าเขารู้สึกเหนื่อย เหนื่อยจนเกินไปแล้วที่เขาอยากจะพักค่ะ แต่ถามว่าในใจยังคิดถึงไหม ยังคิดถึง ยังอยากที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ เพียงแต่ว่ามีหลายๆเรื่องระหว่างคุณกับเขาที่มีปัญหามีประเด็นกัน ที่เขาจะต้องมาทบทวนดีๆว่าถ้าเขาจะกลับมาแล้วเนี่ย เขายังรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ได้ไหม เขายังรับกับปัญหานี้ได้ไหมค่ะ พลังงานของหกเหรียญค่ะ ในตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นไปได้นะ เขายังอยากที่จะกลับมาขอเคลียร์ใจ ขอ ขอคุย ขอแบบเคลียร์ในปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ เพราะด้วยพลังงานของหกเหรียญแล้วนะ อยากที่จะปรับความเข้าใจ อยากที่จะปรับสิ่งที่มันเหมือนแบบไม่เข้าใจกันค่ะ ในตรงนี้อยากที่จะเคลียร์ใจกันนะ รู้สึกว่าปัญหาระหว่างคุณกับเขาอะ มันมีหลายข้อมีหลายประเด็นแล้วเหมือนกับเขาก็ดูแล้วว่าที่ผ่านมาก็ยังปรับกันไม่ได้ ในตรงนี้เขาก็กังวลว่าการกลับมาแล้วมันจะเจอกับปัญหาเดิมๆ เรื่องเดิมๆอีกไหม เขาอยากที่จะกลับมาไหมคะ ในความสัมพันธ์นี้ The Empress นะคะ The Chariot The Emperor ค่ะ เขาอยากที่จะกลับมานะ จริงๆแล้วอ่ะ เขายังรักอยู่ เขายังมีใจให้คุณอยู่ แล้วคุณก็เป็นคนที่ตรงสเปคตรงไทป์เขา เพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องของนิสัย เรื่องของ เอ่อ ทัศนคติมุมมองในบางข้อที่คุณกับเขาไม่ยอมแบบถอยให้กัน ไม่ยอมปรับให้กันนะคะ ในตรงนี้นะ Death Queen of Pentacles และ The World ในตรงนี้ค่ะ เหมือนกับว่าในช่วงแรกๆค่ะ เขาอยากคิดที่จะตัดจบจากความสัมพันธ์ อยากที่จะ move on จากกันจริงๆในตรงนั้น เพราะด้วยอารมณ์โกรธ เพราะด้วยอารมณ์โมโหนะตรงนั้นค่ะ ตัดสินใจแน่วแน่เด็ดขาดเลยว่าจะจบกับความสัมพันธ์นี้อย่างจริงจังนะ แต่พอเหมือนกับว่าเวลามันผ่านไปแล้ว เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ เหมือนมีระยะห่างกันแล้ว ได้มีเวลาที่อยู่กับตัวเองมากขึ้น เขาก็เริ่มทบทวนความสัมพันธ์นะ จริงๆแล้วเขาเริ่มคิดถึงคุณ แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากที่จะกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง เพียงแต่ว่าณตอนนี้เวลานี้อย่างที่มิกาบอกนะพลังงานเขายังทบทวนอยู่ ยังทบทวนตัวเองยัง ถามใจตัวเองอยู่ค่ะ ว่าจะอยากกลับมาชัวร์ไหม แต่ถ้าถามว่า มีพลังงานที่จะกลับมาไหมมีนะคะ The Tower ค่ะ Judgment และสองไม้นะ ในตรงนี้ค่ะ เขากำลังคิดกำลังตัดสินใจอยู่นะคะ การที่จะกลับมาดีไหม จะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ด้วยพลังงานแล้วอะเป็นไปได้สูงค่ะ ที่เขาจะ กลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะ เพราะยังไงแล้ว ถ้าตรงนี้มองว่าในช่วงนี้เขาอาจจะไม่ว่างติดงาน แล้วก็มีเรื่องของระยะห่างระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขา ในตรงนี้ค่ะ ยังไงแล้วก็เป็นไปได้สูงว่าอาจจะกลับมาด้วยแบบเซอร์ไพรส์คุณเลยก็ได้ อย่างคุณไม่คาดคิดว่าเขาจะมาก็เป็นไปได้นะคะ ว่าเขาจะกลับมาโดยที่ โดยปัจจุบันทันด่วนนะ เพราะว่า The Tower ขึ้นมานะ ค่ะ ด้วยพลังงานในตรงนี้ถ้าถามว่าเขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้ไหม เขาอยากกลับมา เพียงแต่ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เขากำลังอยู่ในขั้นตอนที่ตัดสินใจทบทวนตัวเอง ทบทวนบริบทความรักความสัมพันธ์ที่เป็นมาระหว่างคุณกับเขา ว่าเขายังคงยังต้องอยากต้องยังต้องการคุณอยู่ไหมในความสัมพันธ์นี้ค่ะ แต่ถ้าด้วยตอนนี้แล้วอ่ะเป็นเรื่องของระยะห่างระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นเรื่องของเขาก็ยุ่งๆอยู่กับเรื่องงานของเขาด้วยอืม แต่ถ้าสถานะในตรงนี้ตอนนี้เขาคิดถึงคุณค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะคะ ถ้าได้กลับมา return คืนดีแล้วนะ Nine of Cups ค่ะ Judgment King of Cups ก็เหมือนกับว่ายังไงแล้วคุณตัดสินใจที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ระหว่างคุณกับเขา เหมือนกับให้เวลาให้โอกาสกันที่จะปรับตัวเข้าหากัน ในตรงนี้ค่ะ ไม่ได้มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เหมือนกับว่าขอคุยกันก่อน ขอเคลียร์กันก่อน ขอดูก่อนว่าเขาจะปรับตัวได้ไหม เหมือนเขาก็ดูว่าคุณจะปรับตัวได้ไหมค่ะ ในตรงนี้เหมือนกับว่ามาเริ่มนับหนึ่งกันใหม่นะ ระหว่างคุณกับเขา สองเหรียญค่ะ สองดาบ ตัดกันไม่ขาดนะ ตัดกันไม่ขาด ยังไงแล้วก็ยังวนเวียนกลับมาได้คุยได้เคลียร์ใจกันนะคะ ในตรงนี้มันเป็นพลังงานของความรักความสัมพันธ์ที่ ถามว่ารักก็รักอะ ในส่วนที่มันขัดอกขัดใจกันน่ะ มันก็ยังเป็นประเด็นเป็นปัญหาอยู่ เหมือนในบริบทความสัมพันธ์ ถ้าแนวโน้มความสัมพันธ์ที่จะได้กลับมาเคลียร์ใจกันเนี่ยค่ะ คุณก็ยังตัดสินใจไม่ได้นะว่าจะโอเพนไหม จะเปิดใจให้กับเขาเหมือนเดิมไหม แต่ถามว่ารักไหม รัก ต้องการไหม ต้องการ แต่มันมี เอ่อ หลายๆเรื่อง หลายๆข้อที่ต้องปรับต้องจูนกันอยู่ ในตรงนี้ค่ะ ห้าไม้ขึ้นมา คุณกับเขาก็ยังคงมีเรื่องที่ขัดขัดกันอยู่อะค่ะ เรื่องที่เป็นเรื่องเดิมๆ เรื่องเก่าๆ เรื่องที่คุณกับเขาต้องปรับกันน่ะ ก็ยังปรับกันไม่ได้เต็มร้อย เหมือนกับว่ามันเป็นนิสัยอะค่ะ นิสัยส่วนตัวของเขา นิสัยส่วนตัวของคุณ ถ้าปรับกันไม่ได้ คุณต้องมองว่าคุณจะยอมรับในข้อเสียของกันและกันได้ไหม ด้วยพลังงานตรงนี้ยังไม่ได้ราบรื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ Page of Pentacles แต่ถามว่ารักไหมรักนะ The Hierophant รู้สึกว่ามันมีความผูกพันค่ะ ตัดกันไม่ขาดนะ สองถ้วยค่ะ เหมือนกับว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันต้องเคลียร์ มันต้องคุย มันต้องผ่านเรื่องราว ผ่านวันเวลาค่ะ ผ่านการทบทวนความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา เหมือนต้องปรับต้องจูนกันไปเรื่อยๆอะค่ะ กว่าความรักจะลงตัว กว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้าที่นะ ในตรงนี้คุณตัดกันไม่ขาดด้วยพลังงานของ เอ่อ มันเหมือนเป็นสายใยผูกพันระหว่างคุณกับเขาค่ะ มันเหมือนเป็นเรื่องการทำบุญร่วมชาติ ทำบุญทำกรรมร่วมกันมานะคะ มันก็เลยตัดกันไม่ขาด พลังงานของสองถ้วย ยังไงแล้วค่ะ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยถ้าได้กลับมารีเทิร์นคืนดีอ่ะ มันอาจจะมีช่วงเวลาที่ต้องปรับตัวนะ แต่สุดท้ายแล้วยังไงแล้วอ่ะ คุณตรงสเปคเขา เขาตรงสเปคคุณ มันยังมี เอ่อ สายใยผูกพันกันอยู่ ยังมีความต้องการกันอยู่ในตรงนี้ค่ะ ยังตัดกันไม่ขาด เพราะว่าเนื่องด้วยความผูกพันในหลายๆอย่างที่คุณกับเขามีให้กันนะ โอเคค่ะ สำหรับชาวธาตุไฟนะคะ ก็บอกเลยว่าในสถานการณ์ตอนนี้นะ คุณก็รอเขา คุณยังคิดถึงเขา ยังอยากที่จะให้เขากลับเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณอีกครั้งหนึ่ง ส่วนพลังงานของเขาอยู่ในช่วงเวลาที่เขาทบทวนความสัมพันธ์อยู่ อยู่ในช่วงเวลาที่เขาก็ทบทวนว่าเขายังต้องการคุณจริงๆไหม เขายังอยากที่จะกลับมาเคลียร์ใจกับคุณจริงๆไหม หรือว่ากลับมาเคลียร์ใจแล้วจะสานความสัมพันธ์กันต่อแบบคนรักได้อีกไหมนะคะ ในตรงนี้มันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่ต่างฝ่ายต่างคิดทบทวนความสัมพันธ์นะคะ แต่ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงค่ะว่าในหลายๆคู่นะ จะได้กลับมาคุยกัน จะได้กลับมาเคลียร์ใจกัน ยังไงแล้วถ้าการกลับมาครั้งนี้ระหว่างคุณกับเขาเหมือนเป็นช่วงเวลาที่ต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่ กลับมานับหนึ่งกันใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ เอ่อ เหมือนมีอะไรก็ต้องคุยกัน คุยกันด้วยเหตุผล ไม่ใช่ใช้อารมณ์เนาะ เพราะในตรงนี้คุณทั้งคู่มีลักษณะของ เอ่อ นิสัยหรือว่าทัศนคติคล้ายๆกันนะคะ บางครั้งบางทีมันก็เลยจะทำให้ เอ่อ มีข้อขัดแย้ง ข้อโต้แย้งกันอยู่บ่อยๆนะ ระหว่างคุณกับเขา แต่ยังไงแล้วค่ะ เกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาก็ถือว่ายังสามารถปรับความเข้าใจกันได้ ยังสามารถที่จะเคลียร์ใจกันได้นะคะ แต่ในหลายๆคู่ค่ะ ก็เป็นไปได้นะคะว่าคุณกับเขาอาจจะไม่ได้กลับมารีเทิร์นคืนดี เพราะรู้สึกว่าในการทบทวนความสัมพันธ์น่ะ ต่างฝ่ายต่างอย่างคุณก็รู้สึกว่าคุณรู้สึกเหนื่อยกับสิ่งที่ผ่านมาที่จะต้องปรับตัวเข้าหากัน ในตรงนี้ก็เป็นไปได้ว่าในหลายๆคู่อาจจะไม่ได้กลับมาคุยกันนะคะ โอเคค่ะ แล้วกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ